ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ 20 พูดถึงมารดาที่เคยเลี้ยงดู สีหน้าของเฉิงหยวนจิ้งก็อ่อนโยนลง เขาถูกคนทอดทิ้งมาทั้งชีวิต มีเพียงเสี่ยวเซียวซือที่ให้ที่พักสงบสุขแก่เขา สอนเขาอ่านเขียนหนังสือ สอนให้เขาเริ่มต้นใหม่ ความสำคัญของท่านโหผู้เฒ่าเฉิงที่มีต่อเฉิงหยวนจิงนั้น เทียบเสี่ยวเซียวซือไม่ได้ ความนับถือที่เฉิงหยวนจิ้งมีต่อท่านโหผู้เฒ่าเฉิงในวันนี้ ส่วนใหญ่เป็นเพราะเห็นแก่หน้าเสี่ยวเซียวซือ เสี่ยวเซียวซือเพราะคดีตระกูลถูกใส่ความ ถูกในประเทศไปอยู่ถิ่นทุรกันดาร10 กว่าปี ถึงแม้ตระกูลจะไม่อยู่แล้ว แต่นางยังคงยึดมั่นในคำสั่งสอนของตระกูลอย่างดีมิเคยใกล้ชิดกับบุรุษคนใด แต่นางอายุมากแล้ว รู้ว่าตนเองในชาตินี้คงไม่มีหวังจะมีบุตร จึงปรารถนาจะเลี้ยงดูเด็กสักคนเป็นพิเศษ นางช่วยเฉิงหยวนจิ้งที่ได้รับบาดเจ็บไว้โดยบังเอิญ เกิดความคิดที่แฝงอยู่ในใจ จึงนำตัวเขากลับมา ดูแลจนเขาฟื้นขึ้นมา ตอนที่นางถามเด็กคนนี้ว่าชื่ออะไร เด็กชายอายุ5 ขวบคนนี้นิ่งเงียบอยู่นาน แล้วจึงบอกว่าตนเองพ่อแม่ตายทั้งคู่ เจอน้ำป่าจากภูเขาพัดมาถึงที่นี่จำที่มาไม่ได้แล้ว เสี่ยวซิวซือถามชื่อเขาอีกครั้ง เขาบอกเพียงว่าตนเองชื่อจริง จริง มีความหมายว่าประกายหยก คุณธรรมและสุภาพชน ความงามแห่งขุนเขา เป็นชื่อที่ดีมาก เสี่ยวเซียวซือไม่ได้ถามอะไรมาก เพียงคอยดูแลอย่างดี เลี้ยงเขาเหมือนบุตรชายของตนเอง สกุลเสี่ยวเป็นตระกูลบัณฑิต เสี่ยวเซียวซือก็เชี่ยวชาญตำราโบราณ เมื่อครั้งยังไม่ได้ออกเรือน ก็มีชื่อเสียงเรื่องสติปัญญาแล้ว นางเห็นเด็กคนนี้ฉลาดหลักแหลม จึงลองสอนเขาอ่านเขียนหนังสือ คิดไม่ถึงว่าพรสวรรค์ของเฉิงหยวนจิง จะมีมากกว่าที่นางจินตนาการเอาไว้ เสี่ยวเซียวซือมีความผิดติดตัว ปกติติดต่อกับคนภายนอกไม่มาก ข้างกายมีเด็กเพิ่มมาหนึ่งคน จึงไม่เป็นที่สังเกตของคนภายนอกแต่อย่างใด นางนำเด็กมาอยู่ด้วย ผ่านไปไม่นานราชสำนักมาค้นหาในภูเขา ความเคลื่อนไหวนี้กระจายมาถึงพื้นที่ที่นางถูกเนรเทศ ที่พักของเสี่ยวเซียวซือไม่ปลอดภัยขึ้นทุกที และนางค่อยๆรู้ว่าเด็กคนนี้มิใช่เด็กที่เดินหลงทางมาทั่วไป นี่เกินครึ่งต้องเป็นองค์รัชทายาท นางไม่กล้าโวยวาย โดยมีชาติกำเนิดจากตระกูลบัณฑิต มองออกถึงสภาพของราชสำนัก นางรู้ว่าหากเด็กคนนี้ถูกทหารราชสำนักพบตัวเข้า เกรงว่าเด็กคงไม่มีชีวิตรอด ในตอนที่เสี่ยวเซียวซือไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร ท่านโหผู้เฒ่าเฉิงฉวยโอกาสตอนที่ช่วยค้นหาองค์รัชทายาทแอบมาเยี่ยมเสี่ยวเซียวซือท่านโหผู้เฒ่าเฉิงเคยเป็นว่าที่คู่มั่นของเสี่ยวเซียวซือแต่ก็แค่เคยเป็นหลายปีมานี้เสี่ยวเซียวซือกับท่านโหผู้เฒ่าเฉิงไม่ได้ติดต่อกันก่อนหน้านี้ท่านโหผู้เฒ่าเฉิงส่งเงินทองให้นางล้วนแต่ถูกนางปฏิเสธทว่าครั้งนี้เสี่ยวเซียวซือกัดฟันพบหน้าท่านโหผู้เฒ่าเฉิงให้เขานำพวกนางสองแม่ลูกกลับเมืองหลวง สถานที่ยิ่งอันตรายก็ยิ่งปลอดภัยไม่ว่าองค์ฮ่องเต้หรือราชเลขาธิการหยางไม่มีทางสนใจใต้เท้าของตนเองเป็นพิเศษ และการไปเมืองหลวงสามารถให้เฉิงหยวนจิงมีสภาพแวดล้อมในการเติบโตที่ดีขึ้นได้ท่านโหผู้เฒ่าเฉิงไม่รู้ว่าเฉิงหยวนจิงไม่ใช่บุตรของเสี่ยวเซียวซือเขาคิดว่ามีคนข้างนอกรังแกเสี่ยวเซียวซือทำให้นางคลอดบุตรชายและทอดทิ้งพวกนางสองแม่ลูกท่านโหผู้เฒ่าเฉิงทนไม่ไหวที่เห็นคนที่ตนรักอยู่ในใจถูกรังแกเช่นนี้หลังจากกลับเมืองหลวงจึงบอกว่านี่คือบุตรชายที่ตนเองซ่อนไว้นอกบ้านตอนนี้พาเขากลับมาไหว้บรรพชนกลับเข้าตระกูลในตอนที่ฮ่องเต้ยังไม่ทันรู้ตัวเฉิงหยวนจิงก็เข้ามาอยู่ในลำดับครอบครัวผู้อื่นแล้วเฉิงหยวนจิงไม่สนใจเรื่องนี้เรื่องมาถึงวันนี้แล้วเขาต้องวางแผนเพื่อตนเองต่อให้พ่อลูกมีความรักลึกซึ้งเพียงใดก็ไม่สำคัญเท่ากับตนเองมีชีวิตรอดต่อไปเสี่ยวเซียวซือเห็นเฉิงหยวนจิงไม่คัดค้านนางจึงอนุญาตอย่างไม่สบายใจเรื่องต่อจากนั้นก็เป็นในรูปแบบที่ทุกคนในสกุลเฉิงรู้กันผู้หญิงผู้เฒ่าเฉิงคัดค้านอย่างแรงกล้าท่านหัวผู้เฒ่าเฉิงจึงเลี้ยงเสี่ยวเซียวซือกับเฉิงหยวนจิงไว้นอกบ้านแล้วไปเยี่ยมทุกเดือนฮ่องเต้ส่งคนสืบหาที่อยู่ขององค์รัชทายาทเป็นสองทางทางหนึ่งเปิดเผยค้นหาในภูเขาอย่างเอิกกระเริกอีกทางทำอย่างลับๆแอบสืบในกลุ่มชาวเมืองตามร่องรอยที่มี ภายหลังสืบเสาะตามเบาะแสมาจนถึงเมืองหลวงฮ่องเต้ตกใจอย่างมากในตอนนี้จึงพบว่าบุตรชายของตนเองเปลี่ยนแท้กลายเป็นบุตรนอกสมรสของสกุลเฉิงไปแล้วเอาเถิดอาศัยชื่อของสกุลเฉิงก็จัดการอะไรได้ง่ายในปีหนึ่งตอนที่เฉิงหยวนจิงกลับจวนสกุลเฉิงได้พบกับสายลับที่ฮ่องเต้แอบส่งมาฮ่องเต้แอบสอดส่องดูแลท่านโหผู้เฒ่าเฉิงเกือบ1 ปีจึงได้เผยเรื่องให้ปกป้ององค์รัชทายาทให้ดีท่านโหผู้เฒ่าเฉิงราวกับถูกฟ้าผ่าฟาดอย่างแรงกลางวันแสกๆส่วนเสี่ยวเซียวสื่อการคาดเดาในใจได้รับการยืนยันแล้วนางจึงวางใจควรทำอย่างไรก็ทำไปอย่างนั้นฮ่องเต้กับท่านโหผู้เฒ่าเฉิงเดิมทีอยากจะเลี้ยงเฉิงหยวนจิงให้สบายอยู่นอกวังรอถึงโอกาสเหมาะสมคอยให้เฉิงหยวนจิงกลับมาเฉิงหยวนจิงย่อมเชื่อว่าตอนที่ฮ่องเต้พูดคำนี้พูดด้วยความจริงใจ แต่เขารู้เช่นกันว่าหากใช้ชีวิตแบบลูกหลานผู้สูงศักดิ์ไม่แย่งชิงอะไรใคร เก่งว่าเขาคงฟื้นฐานะตนเองไม่ได้ไปตลอด โอกาสเหมาะที่ฮ่องเต้พูดถึงอย่างน้อย ต้องรอให้หยางไทเฮากับราชเลขาธิการหยางแก่ตายไปก่อน ถึงเวลานั้นบุตรชายของหยางเมี่ยวก็เติบโตเช่นกัน เขาไม่มีชื่อเสียงตำแหน่งใด ไม่มีที่พึ่งพิงใด มีสิทธิ์อะไรไปรับตำแหน่งองค์รัชทายาท ของเก่าไม่พัง ของใหม่ไม่สร้าง ตายแล้วเกิดใหม่ เฉิงหยวนจึงตัดสินใจ ตัดทางเบื้องหลังตนเอง ตั้งใจเตรียมสอบขุนนาง ในกลุ่มคนทั้งหมด คงจะมีเพียงเสี่ยวเซียวซือที่สนับสนุนเขาอย่างจริงใจ ฮ่องเต้กับท่านหัวผู้เฒ่าเฉิง ไม่เคยคิดว่าเฉิงหยวนจิงจะสอบผ่านขุนนาง การสอบเซียงซือเป็น1 ใน 100 การสอบได้เป็นจินซือยิ่งยากราวกับขนหงเขากิเลน ใน3 ปีทั่วแคว้นจะคัดเลือกจินซือเพียง100 คน เฉิงหยวนจิงเตรียมตัวตอนครึ่งทางแล้ว จะสู้บัณฑิตที่เตรียมตัวมา10 กว่าปี ถึงขั้นช่วยชีวิตได้อย่างไร การสอบเซียงซือและหุยซือเป็นการสอบแบบผิดชื่อ ทางราชเลขาธิการหยางเป็นผู้จัดการสอบ เป็นไปไม่ได้ที่ฮ่องเต้จะอำนวยความสะดวกให้เฉิงหยวนจิง ฮ่องเต้ในตอนนั้นไม่อยากทำลายความอาถรรพ์ของบุรุษวัยเยาว์ด้วยฐานะหลี่เฉิงจิ้ง วันหน้าเขาต้องสืบทอดบัลลังก์ให้เขาทดสอบความยากในการสอบขุนนาง สัมผัสความลำบากของชาวเมืองเสียบ้างก็ไม่เป็นไร ผู้ใดจะรู้ว่าฮ่องเต้จะได้เห็นชื่อของบุตรชายในใบรายชื่อที่ทางกรมพิธีการส่งมาให้จริงๆ เขาฝืนควบคุมสีหน้าระหว่างการสอบเตี้ยนซื่อ นี่เป็นครั้งเดียวในรอบหลายปีที่ได้เห็นโฉมหน้าแท้จริงของบุตรชายคนโต พ่อลูกจากกันหลายปี หากมิใช่สถานการณ์พิเศษ เก่งเพราะคงไม่รู้จักหน้ากัน ฮ่องเต้ไม่อยากให้เขาได้ลำดับสูงเกินไป ดังนั้นจึงได้กดคะแนนไว้ หลังจากตอนนั้นก็รับตำแหน่ง ฮ่องเต้แอบส่งขันทีไปถามความเห็นของเฉิงหยวนจิงก่อน ฮ่องเต้ได้ยินคำตอบแล้วก็ถอนใจ จากนั้นจึงจัดให้เขาไปอยู่นอกพื้นที่ ไปดูสภาพแคว้นต้าฉีที่แท้จริงด้วยตาตนเอง เพื่อเป็นการตอบแทนคดีสกุลเซียที่เก็บดองไว้หลายปี ได้รับการสะสาง เสี่ยวเซียวซือนอนป่วยบนเตียง ได้รับข่าวว่าลูกเลี้ยงสอบผ่านการสอบขั้นสูง ทางบ้านเดิมจบคดีอย่างยุติธรรม ก็จากไปพร้อมรอยยิ้ม หลายปีมานี้ การขัดแย้งในราชสำนักมีบ่อยมากขึ้น กอบกับท่านโหผู้เฒ่าเฉิงป่วยหนัก เฉินหยวนจิงจึงยื่นฎีกาขอกลับเมืองหลวง ฮ่องเต้เห็นแล้วย่อมต้องอนุญาต เฉิงอี้จินพูดไว้ก่อนหน้านี้ว่าฮั่วฉางหยวนอาศัยวาสนาขององค์รัชทายาทแน่นอนว่าไม่เป็นเท็จแม้แต่น้อย เฉิงหยวนจิงรู้สึกซาบซึ้งใจในตัวเสี่ยวเซียวซือ ฮ่องเต้เห็นแก่เสี่ยวเซียวซือช่วยชีวิตเฉิงหยวนจิงให้คนสอบสวนคดีสกุลเซียอีกครั้ง หลังจากสกุลเซียจบคดีอย่างยุติธรรม หัวเสียนซื่อรู้ถึงความเคลื่อนไหวหลอกให้คนยื่นฎีกาขอให้แต่งตั้งซื่อจือเป็นโหฮ่องเต้เห็นแก่ที่หัวเสียนซื่อที่มีแซ่เซียเหมือนกันจึงได้ถามหัวชางหยวนในงานเลี้ยงไม่กี่ประโยคแก้ไขปัญหาเรื่องบรรดาศักดิ์ให้แก่พวกเขา ท่านโหผู้เฒ่าเฉิงในชาตินี้ไม่ได้เสพสุขอะไร ยามใกล้ชราสามารถปกป้ององค์รัชทายาทได้ตายไปก็ไม่เสียดายแล้วส่วนเรื่องที่เขาไม่วางใจเรื่องหนึ่งก็คือสกุลเฉิงอีกเรื่องหนึ่งก็คือองค์รัชทายาทมีองค์รัชทายาทอยู่อีกฝ่ายต้องดูแลสกุลเฉิงแน่นอนสกุลเฉิงไม่ขอความยิ่งใหญ่แต่ลูกหลานมีฐานะสุขสบายไปชั่วชีวิตนั้นไม่มีปัญหาใดท่านโหผู้เฒ่าไม่กังขาในเรื่องนี้สิ่งที่เขาไม่สบายใจจริงๆยังคงเป็นเรื่องของเฉิงหยวนจริงท่านโหผู้เฒ่าเฉิงพูดว่า เสี่ยหลันตายแล้วเวลาของกระหม่อมก็มีอีกไม่นานคนที่รู้ความจริงในอดีตตอนนี้เหลือเพียงฝ่าบาทกับพระองค์สองคนแล้ว สกุลหยางมีอำนาจ ราชเลขาธิการหยาง ควบคุมราชสำนัก ส่วนหยางไทเฮาก็ควบคุมวังหลวงชั้นใน บุตรสาวสกุลหยางผู้นั้น ก็ให้กำเนิดองค์ชายรองเช่นกัน องค์รัชทายาทท่านต้องใคร่ครวญเพื่อตนเองด้วยถ้าคนที่รู้เรื่องตายไปกันหมด ถ้าฝ่าบาทเกิดพระทัยหวั่นไหวก็ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ฐานะของท่านได้แล้ว ท่านโหผู้เฒ่าเฉิงพูดคำเหล่านี้เสี่ยงอันตรายในการถูกประหารเก้าชั่วโคตรเพื่อเตือนสติเฉิงหยวนจิงแค่เพียงคำพูดเหล่านี้ก็เพียงพอจะให้สกุลเฉิงถูกยึดบรรดาศักดิ์อาหารทั้งตระกูลแล้วท่านโหผู้เฒ่าเฉิงจ้องหน้าเฉิงหยวนจิงด้วยความคาดหวังเขารู้ว่าทำเช่นนี้จะมีข้อกังขาว่ายุแยงแต่ยังคงเสี่ยงพูดออกมา ท่านโหผู้เฒ่าเฉิงในตอนนี้หวังดีต่อเฉิงหยวนจิงอย่างจริงใจเฉิงหยวนจิงไม่ได้พูดต่อสายตาของเขาเหมือนลอยไปไกลก่อนจะกลับมาสงบนิ่งดังเดิมอย่างรวดเร็วเฉิงหยวนจิงมองแววตาจริงใจของท่านโหผู้เฒ่าเฉิงเวลาผ่านไปครู่ใหญ่จึงพูดว่า ท่านโหวางใจได้ ความกังวลของท่านข้าเข้าใจดีข้ามีความคิดอยู่ในใจ วันนี้ขอเพียงมีข้าอยู่จะไม่ทำให้สกุลเฉิงเดือดร้อนไปด้วยแน่นอน แต่ก็เพียงแค่นี้เท่านั้นท่านโหผู้เฒ่าเฉิงวางใจแล้วเขารู้ว่าองค์รัชทายาทที่เขาฝากความยิ่งใหญ่เอาไว้ไม่ได้ถูกความผูกพันญาติมิตรบดบังดวงตาลูกหลานสกุลเฉิงสามารถเสพสุขความมั่งมีได้เช่นกันท่านโหผู้เฒ่าเฉิงทำถึงขั้นนี้นับได้ว่าทำอย่างเต็มกำลังแล้วหากเป็นเช่นนี้ลูกหลานยังรักษาไว้ไม่ได้นั่นคงเพราะวาสนาสกุลเฉิงหมดลงแล้ววันหน้าได้พบกับบรรพชนท่านโหผู้เฒ่าเฉิงก็สบายใจได้ ท่านหัวผู้เฒ่าเฉิงหลับตาด้วยรอยยิ้ม เขาเหนื่อยล้าเหลือเกิน พอหลับตาลงก็นอนหลับไป เฉิงหยวนจิงมองอยู่ครู่หนึ่ง เห็นท่านหัวผู้เฒ่าเฉิงหลับแล้ว จึงยืนขึ้นช้าๆ แสงในห้องท่านหัวผู้เฒ่าเฉิงมืดสลัว กลิ่นยาคละคลุ้ง เขาเดินอยู่ในห้อง ไม่มีเสียงฝีเท้าแม้แต่น้อย เฉิงอี้จิ้นถูกบังคับให้ได้ยินความลับต้องห้ามในวังเรื่องหนึ่ง ตอนนี้ไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง นางมองลอดช่องว่าง เห็นเฉิงหยวนจิงยืนขึ้นแล้ว มือก็บีบแน่นยิ่งขึ้น ใช้แรงทั้งหมดในร่างกายกลั้นใจเอาไว้ เฉิงหยวนจิงทำท่าเหมือนจะเดินออกจากประตูไป เขาเดินผ่านตู้ไม้แทงติดผนัง แล้วหยุดสักครู่อย่างไร้สาเหตุ เฉิงอี้จิ้นอยู่ในนั้น ตื่นเต้นจนหัวใจแทบกระเด็น อยู่รอมร่อนางแทบคิดว่าตนเองถูกพบเข้าแล้วทว่าเฉิงหยวนจิงทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เดินผ่านไป เฉิงอี้จิ้นแอบโล่งอก นางขยับตัวเบาๆ เกร็งตัวมานานมาก ขาของนางเป็นเหน็บหมดแล้วทว่าเฉิงอี้จิ้นเพิ่งจะวางขาลง หูก็ได้ยินเสียงคนพูดอย่างไม่ทันตั้งตัว ยังไม่ออกมาอีกหรือ เฉิงอี้จิ้นตกใจมาก ลูม่านตาเบิกกว้าง เฉิงหยวนจิงพูดเช่นนี้หมายความว่าอย่างไร เขาพบนางแล้วหรือ เขาอยากจะฆ่าคนปิดปากหรือ เฉิงอี้จิ้นแอบถอนหายใจยาว พยายามทำให้สมองของตนเองสงบนิ่ง นางซ่อนอยู่ในตู้ติดผนัง ก่อนที่เฉิงหยวนจิงจะเข้ามา ตู้ติดผนังใช้แผ่นไม้แดง ทั้งหนาและหนักล้อมเอาไว้ บนนั้นยังคลุมผ้าบางไว้อีก ข้างนอกไม่มีทางเห็นข้างในได้เลย ส่วนนี้กั้นไว้เก็บของโดยเฉพาะ เฉิงอี้จิ้นมั่นใจว่าตนเองไม่ได้ทำของตกเอาไว้ข้างนอก ตามหลักแล้วเฉิงหยวนจิงไม่ควรจะพบนางจึงจะถูก หรือว่าคนที่อยู่เบื้องสูงจะช่างสงสัย เขาจึงพูดอย่างเชิง ชั่วพริบตานั้นเฉิงอี้จิ้นมีความคิดหมุนวนมากมาย นางไม่ได้ส่งเสียง คิดว่าจะอยู่นิ่งๆ คอยดูความเปลี่ยนแปลงอย่างเงียบๆ หากจะบอกว่าเดิมทีนางรู้สึกหวาดหวั่นท่านอาเก้าผู้นี้ เช่นนั้นในตอนนี้มันก็เป็นความหวาดกลัวอย่างรุนแรงแล้ว เฉิงอี้จิ้นไม่อยากรู้แม้แต่น้อยว่าเหตุใด เขาจึงซ่อนตัวในสกุลเฉิง เขากับท่านโหผู้เฒ่าเฉิงลอบตกลงแลกเปลี่ยนอะไรกัน นางรู้เพียงว่าตนเองเป็นเพียงหญิงสาวธรรมดาผู้หนึ่ง ไม่นานก็จะแต่งงานแล้ว นางจะถูกดึงเข้าไปในวังวนเหล่านี้ไม่ได้เด็ดขาด ไม่ว่าอย่างไร นางจะแสร้งทำเป็นไม่รู้เรื่องราว ให้ตายก็ไม่ยอมรับ เฉิงอี้จิ้นหลบอยู่ข้างใน กลั้นลมหายใจ ฟังเสียงความเคลื่อนไหว ข้างนอกยังตื่นเต้น ข้างนอกเงียบอยู่นาน ราวกับเป็นคำพูดลองใจของเฉิงหยวนจิงจริงๆ เฉิงอี้จิ้นรออย่างอดทน ได้ยินเสียงเขาถอนใจเฮือกหนึ่ง จากนั้นก็พูดว่า ข้างนอกมีคนมาแล้ว ถ้ายังไม่ยอมออกมาอีก เจ้าคงเดินออกไปไม่ได้จริงๆแล้ว เฉิงหยวนจิงเขี่ยกำยานที่มุมห้องเล่น ในห้องเงียบสนิทราวกับว่าทุกอย่างเป็นเพียงภาพลวงตา ผ่านไปครู่หนึ่ง ตู้ในผนังก็มีเสียงแอดเบาๆดังขึ้น เฉิงหยวนจิงส่ายหน้าหัวเราะ คลานแม้แต่จะหันหน้าไปมองคนข้างหลัง ดูเหมือนลังเลใจอย่างมาก อิดออดอยู่นาน จึงขยับมาตรงประตูอย่างช้าๆ ท่านอาเก้า หลังจากเฉิงอี้จิ้นเรียกเสร็จก็กัดฟันก้มหน้าพูดว่า ท่านอาเก้าเมื่อครู่ข้าเฝ้าไข้ท่านปู่ ไม่ระวังนอนหลับไป มีเห็นว่าท่านอาเก้าเข้ามา เลยไม่ได้รับรอง ขอท่านอาเก้าอภัยด้วย เฉิงหยวนจิงหัวเราะเบาๆ เขาหันหน้ามองเฉิงอี้จิ้นแวบหนึ่ง เฉิงอี้จิ้นกัดฟัน ยืนอยู่ข้างประตูไม้แดง หลุบตาลง จ้องมองพื้นอย่างเงียบๆ สีหน้าของนางสงบนิ่งราวกับเด็กน้อย ที่ทำผิดแล้วยอมรับผิด ไม่มีท่าทีลนลานแม้แต่น้อย ราวกับนางไม่เพียงแค่ไม่ระวัง นางเผลอหลับไปจริงๆ เฉิงอี้จิ้นเห็นเฉิงหยวนจิ้งยืนขยับมือเล่นอยู่ตรงหน้ากำยาน จึงกำฝ่ามือแน่นยิ่งขึ้น เฉิงหยวนจิงดูเหมือนดูจนพอใจแล้ว จึงปิดฝาเตากำยานหุ้มทอง เขาหยิบผ้าที่อยู่ข้างใน มาเช็ดนิ้วมือ ตอนที่โยนผ้ากลับไป ก็เหลือบตามองเฉิงอี้จิ้น กึ่งยิ้มกึ่งไม่ยิ้ม ยังเรียกข้าว่าท่านอาเก้าอีกหรือ เฉิงอี้จิ้นกัดฟันพูด ท่านอาเก้า ข้าไม่เข้าใจความหมายของท่าน ครั้งหน้า ตอนกระโดดข้ามหน้าต่าง อย่าลืมเก็บรอยเท้าบนพรมให้เรียบร้อยด้วย เฉิงอี้จิ้นก้มหน้าลง พบว่าพรมตรงหน้าต่าง มีรอยเท้าจางๆคู่หนึ่ง ในห้องของท่านโหผู้เฒ่าเฉิงปรูพรมไว้หนึ่งเพื่อกันหนาว สองเพื่อกันเสียง เป็นเพราะมีพรม ตอนเฉิงอี้จิ้นกระโดดเข้ามา จึงแทบไม่มีเสียงเลย แต่ขณะเดียวกัน ตอนที่นางกระโดดลงมาเหยียบขนบนพรม ก็ยุบไปกระจุกหนึ่ง ร่องรอยเบามาก มีเพียงสังเกตดูให้ดี จึงจะมองออกได้บ้าง คิดไม่ถึงว่าช่องโหว่เล็กๆเช่นนี้ กลับถูกเฉิงหยวนจิงเห็นเข้า เฉิงอี้จิ้นรู้ว่าเรื่องมาถึงตอนนี้แล้ว พูดอะไรไปก็ไร้ประโยชน์ นางจึงยกชายกระโปรงขึ้น อย่างไม่ลังเล คุกเข่าลงบนพื้นทันทีและพูดว่า องค์รัชทายาทหม่อมฉันไม่ได้ตั้งใจ หม่อมฉันไม่ได้ยินอะไรเลย เมื่อครู่ยังปากแข็งอยู่แท้ๆ ตอนนี้กลับเปลี่ยนคำพูดอย่างรวดเร็ว เฉิงหยวนจิงไม่พูดอะไร ก้าวเดินมาที่นางอย่างช้าๆ เฉิงอี้จิ้นก้มหน้าลง ห่างตามองเห็นเขาค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ หัวใจแทบกระดอนออกจากอก ทว่าเขาไม่ได้ทำสิ่งใด ยังคงเดินผ่านข้างตัวนางไปอย่างไม่รีบร้อน เฉิงอี้จิ้นคุกเข่าอยู่บนพื้น ในใจงุนงง ไม่รู้ว่าเทพองค์นี้หมายความว่าอย่างไรกันแน่ เฉิงหยวนจิงเดินไปสองก้าวก็หมุนตัวมาเลิกคิ้วมองนาง ยังตะลึงอะไรอยู่ เฉิงหยวนจิงไม่มีความอดทน ฟังใครพูดร่ายยาว ตัวเขาเองพูดอะไรก็มักพูดเพียงครึ่งเดียว เฉิงอี้จิ้นจึงย้อนถาม ตามสัญชาตญาณ อะไรนะ หลังจากพูดจบ เฉิงอี้จิ้นก็เสียใจภายหลัง สวรรค์หนอ นี่ข้ายังไม่คิดว่าตนเองตายไม่เร็วพอหรือ เฉิงอี้จิ้นอยากจะกัดลิ้นตนเองออกมาเหลือเกิน นางกำลังพยายามหาคำพูดมาช่วยชีวิต ก็ได้ยินเฉิงหยวนจิงพูดว่า ข้างนอกใครจะมีคนมาแล้ว เจ้าคิดจะคุกเข่าอยู่ตลอด จนทุกคนเห็นหรือ เฉิงอี้จิ้นตะลึง ชี้ตนเองอย่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง หมายความของเขาก็คือท่านให้ข้าลุกขึ้นหรือ เฉิงหยวนจิงกวาดตามองผ่านนางไปราวกับรังเกียจที่นางโง่เขลา เขาหมุนตัวก้าวยาวจากไป เฉิงอี้จิ้นถูกสายตาของเขามอง จนรู้สึกโกรธทว่านางกลับไม่กล้าพูดอะไร รีบลุกขึ้นเดิน ไล่ตามเฉิงหยวนจิง นอกห้องมีบ่าวเฝ้าอยู่หลายคน พวกเขาเห็นเฉิงหยวนจิง เดินนำเฉิงอี้จิ้นออกมาก็ตกใจมาก เหตุใดพวกเขาจึงจำไม่ได้ว่าคุณหนูใหญ่สกุลเฉิง เคยเดินเข้าไปทางนี้ เฉิงอี้จิ้นก้มหน้า เดินตามติดข้างหลังเฉิงหยวนจิง ทั้งสองคน เดินไร้คำพูดไปตลอดทาง ตรงไปถึงเรือนเฉินหมิง บ่าวเนื้อตัวสะอาดสะอ้านสองคนผลักเปิดประตู โน้มตัวรับเฉิงหยวนจิงเข้าประตูอย่างนอบน้อม ดวงตาไม่เหลือบมองแม้แต่น้อย เฉิงอี้จิ้นเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง มุมปากเม้มแน่นยิ่งขึ้น ก่อนหน้านี้ไม่เคยสังเกต รู้สึกเพียงว่าบ่าวของเฉิงหยวนจิง ดูเหมือนมีระเบียบเป็นพิเศษ ตอนนี้ดูอย่างละเอียดแล้ว จึงพบว่าผู้ติดตามของเขาสะอาดสะอ้านเกินไป แล้วก็เป็นระเบียบเกินไป เวลาเดินก้าวเล็ก และก็เร็ว กิริยาต่างๆก็เรียบร้อยมาก ในสถานที่ที่รวมอำนาจชั้นสูง ยิ่งชอบความสมมาตรและเป็นระเบียบ อีกทั้งผู้ที่ปฏิบัติข้างกายเฉิงหยวนจิง ก็ไม่มีสตรีเลยล้วนเป็นบ่าวหน้าขาว ไร้หนวดเคราจำนวนหนึ่ง คนเหล่านี้เป็นบ่าวจริงหรือ เฉิงอี้จินไม่กล้าคิดอย่างละเอียด นางกลัวว่านางขุนคิดลึกซึ้งเกินไป จะเดินออกจากประตูนี้ไม่ได้แล้ว เฉิงอี้จินเดินตามเฉิงหยวนจิงเข้าประตูไป ผู้ที่ติดตามเปิดประตูแอบมองสำรวจนาง เห็นเฉิงหยวนจิงไม่ได้สั่งการอะไร จึงปิดประตูแล้วถอยออกไปอย่างเงียบๆ ตอนประตูปิดลงมีเสียงกึกเบาๆ เฉิงอี้จิ้นขาอ่อน แทบจะคุกเข่าลง นางรู้สึกว่าที่ปิดลงเมื่อครู่นี้มิใช่แค่เพียงประตูเรือนเท่านั้น ยังมีชีวิตนางอีกด้วย เฉิงหยวนจิงเดินเข้าห้องหนังสือ วางของบางอย่างที่พกติดตัวไว้บนชั้นวางของ เขาวางเสร็จก็หันหน้ามา เห็นสีหน้าของเฉิงอี้จิ้นแล้วก็หัวเราะอย่างห้ามไม่อยู่ ตอนนี้รู้จักกลัวแล้ว เมื่อครู่ยังใจกล้ามากไม่ใช่หรือ ยังกล้าพูดคำส่งเดชโกหกต่อหน้าเขา ข้าในใจของนางไม่มีสมองเลยหรือ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ